มีพระท่านบอกเอาไว้ทำอะไรย่อมได้สิ่งนั้นฉะนั้นท่องมันจนขึ้นใจ สิ่งที่เธอทำกับฉันฉันนั้นรับมันไม่ได้บาดแผลนั้นยังไม่จางหาย ที่จะโกหกกันแต่เคยเหนื่อยบ้างไหมคนที่แกล้งเป็นควายมันเหนื่อยมากไงไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะหลอกจนเธอไม่เนียนก็ดูออกเธอโกหกแล้วได้ตังค์เธอคงมีเงินไปตั้งตัวถ้าเวรกรรมมันมีจริงเชื่อว่าเธอคงได้ช่วยอยากขอสักอย่างจะได้ไหม ขอให้เธอเจอกับคนแบบเธอ ขอให้เธอโดนแบบเดียวกับฉัน ขอให้เธอทำอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นพูดอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นแบบเดียวกับที่ฉันโดน ขอให้เธอ จับได้ยอมรับว่ามันโกรธที่คบมาทั้งหมดแม่งดูโคตรไร้ประโยชน์ทำร้ายใครโดยไม่คิดที่จะแคบตอนเป็นกรรมตามท่านก็ไม่ต้องร้องงองเงียบเขาสะท้อนกันเหมือนกระจกภาพที่มองเห็นคงไม่ได้เพียงแค่สิ่งสกปรกส่งท้ายขอให้รักเธอลำบากในทุกตอนขอให้ทุกทรมานในคำอวยพร เธอเคยเหนื่อยบ้างไหม คนที่แกล้งเป็นควายมันเหนื่อยมากไงไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะหลอกจนเธอไม่เนียนก็ดูออกเธอโกหกแล้วได้ตังค์เธอคงมีเงินไปตั้งตัวถ้าเวรกรรมมันมีจริงเชื่อว่าเธอคงได้ชัวร์ สักอย่างจะได้ไหม ขอให้เธอเจอกับคนแบบเธอ ขอให้เธอโดนแบบเดียวกับฉัน ขอให้เธอทำอะไรก็ได้ในสิ่งนั้น พูดอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นแบบเดียวกับที่ฉันโดน ขอให้เธอเจอกับคนแบบเธอ ขอให้เธอโดนแบบเดียวกับฉัน ขอให้กรรมมันตามเธอทัน กรรมที่เคยได้ทำเพื่อเธอ จะได้จำ อ้าว ถ้าเธอทำดีขอให้เธอได้ดีถ้าเธอทำเลวขอให้เธอได้เลวจำเอาไว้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 ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ ถ้าเธอทำดีขอให้เธอได้ดีถ้าเธอทำเลวขอให้เธอได้เลวจำเอาไว้จำเอาไว้จำเอาไว้ท่องไว้ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ เธอเจอกับคนแบบเธอ ขอให้เธอโดนแบบเดียวกับฉัน ขอให้เธอทำอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นพูดอะไรก็ได้ในสิ่งนั้นแบบเดียวกับที่ฉันโดน ขอให้เธอเจอกับคนแบบเธอ ขอให้เธอโดนแบบเดียวกับฉัน ขอให้กรรมมันตามเธอทัน กรรมที่เคยได้ทำเพื่อเธอ จะได้จำ ขอให้กรรมตามเธอทัน ขอให้ตามทัน ขอให้กรรมตามเธอทัน ขอให้กรรมทัน ขอให้กรรมตามเธอทัน ขอให้ตามทัน ขอให้กรรมตามเธอทัน เพื่อเธอ จะได้จำ